ผมมักจะถามตัวเองอยู่เสมอว่า ทำไม มนุษย์เราถึงไม่ค่อยจะมีจิตใจดีนัก หรือไม่ค่อยจะมีความสุขกับชีวิต ผมคิดว่าคำถามนี้ คงเป็นความจริงของโลกใบนี้ ผมไม่ได้ปรับทุกข์กล่าวหาใคร ผมหมายถึงชีวิตของเราทุกคนบนโลกนี้ ทุกคนก็คงอยากมีชีวิตอย่างที่อยากจะเป็น คืออยากเป็นคนดี มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะใช้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยสีสันและความงดงาม หรือแม้แต่ความอิ่มเอมในชีวิต อาจจะพูดแบบของมนุษย์ทั่วไป คือเป็นที่รัก เป็นคนใจดี มีความเมตตา เป็นคนมีความถ่องแท้ ซึ่งทั้งหมดนี้ผมคิดว่า คงเป็นความปรารถนาของพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้ ไม่เว้นแม้แต่ตัวผมเอง สิ่งที่เราพบความจริง ในวันนี้ก็คือ ชีวิตจริงๆของเราบางคน ก็อาจจะจืดชืด เสื่องซึม น่าเบื่อ เราไม่อยากเป็นแบบที่เราเป็น ไม่อยากเป็นคนที่มีชีวิต แบบไม่มีความสุข ช่างน่าเบื่อหน่าย เป็นคนที่โอดครวญกับชีวิต เป็นชีวิตที่เราไม่อยากจะบอกใครเลย ว่าชีวิตของเราช่างน่าหดหู่ เป็นความรู้สึกที่ขมขื่น ไม่เป็นอย่างที่เราปรารถนา ความจริงแล้วสิ่งนี้ อาจจะเป็นความทรงจำในระดับของจิตใต้สำนึก ที่ตกตะกอนทับถมกันมาอย่างยาวนาน ในชีวิตของพวกเราทุกคน เกิดจากการที่เราอยู่ในชีวิตและประสบการณ์ ที่ไม่สมปรารถนา ไม่เป็นไปตามที่เราพึงพอใจ เราก็อาจจะรู้สึกว่า ชีวิตของเราบางช่วงมีรอยด่างพร้อย มีความรู้สึกฝังจำหรือความทรงจำที่ฝังแน่น ทำให้เรากลายเป็นพวกขี้แพ้ ขี้โมโห มีความก้าวร้าว มีความรุนแรงลึกๆอยู่ข้างใน ไม่เป็นชีวิตที่น่าชื่นชม ไม่เป็นชีวิตที่เราอยากจะบอกเล่าหรือถ่ายทอดให้คนอื่นรู้ว่าที่ผ่านมาเราเป็นอย่างไร ขณะเดียวกัน เสียงเรียกร้องของหัวใจเรา ก็มักจะพยายามกระตุ้นเร่งเร้าพวกเราบางคนให้หลุดพ้นไปจากโลกใบเก่าที่เต็มไปด้วยความว้าวอน เต็มไปด้วยความรู้สึกทุกข์ทรมาน หรือเจ็บปวด ให้เรากลับมามีความทะเยอทะยานขึ้น สลายความเป็นคนน่าเบื่อ ความจืดชืดในชีวิตลงให้หมด อาจจะเป็นชีวิตที่เราไม่ต้องการสำหรับใครบางคน ที่มันจะดูเชื่องอยู่ในกรอบ และก็อาจจะไม่ได้มีแรงบันดาลใจอะไร ดูเหมือนโลกนี้ช่างโหดเหี้ยม เลือดเย็น และเต็มไปด้วยความร้ายกาจที่ทำให้เรารู้สึกว่า เรากำลังเผชิญกับบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้เราไม่พึงพอใจ หรือกลายเป็นความฝังจำที่ค่อนข้างปวดร้าว ทุกข์ทรมาน ผมพูดถึงความจริงที่หลายคนกำลังอาจเผชิญอยู่ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา สำหรับผม ผ่านเรื่องนี้มาแล้วอย่างน้อยก็ 20-30 ปี เป็นขั้วตรงข้ามกับสิ่งที่เราปรารถนา เพราะเราอยู่ด้วยความรู้สึกที่ผ่านมาแบบถูกยั่วยวน ถูกกดขี่ และปราศจากความมั่นใจในตัวเอง หรือมีความเปราะบาง อ่อนแอ แต่สิ่งที่เราต้องการในวันนี้ คือความอ่อนโยน และความอบอุ่น เราต้องการที่จะใช้ชีวิตในแบบที่มีความแน่วแน่ มั่นคง เราต้องการความรู้สึกที่พึงพอใจในตัวเอง ความรู้สึก ที่ยอมรับตัวเอง และหัวใจ ที่ไม่ต้องไปรู้สึกทุกข์ระทม ต้องเก็บอาการ หรือต้องเสแสร้งแกล้งทำเป็นมีความสุข หรือว่าพยายามที่จะสร้างภาพตนเอง หรือว่าชื่นชมชีวิตของเรา ในแบบที่เราพยายามจะใฝ่ฝัน หรือพยายามที่จะจินตนาการ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการหลอกตัวเองสำหรับใครบางคน ผมเองก็เคยเป็นแบบนั้น ใช้ชีวิตแบบหลอกตัวเอง ใช้ชีวิตแบบพร่ำเพลอ และ รู้สึกว่าเรา กำลังฝันไปในชีวิตที่เราปรารถนา ชีวิตที่เปราะบางอย่างยิ่ง ชีวิตที่เราต้องการจะหยิบยื่นสิ่งดีๆ ให้กับผู้อื่น แต่เรากลับขาดแคลน ชีวิตที่เราอยากจะมอบความรักให้กับคนรอบตัวเรา ให้กับคนที่เรารัก แต่เรากลับโหยหา และเติมเต็มไม่พอ เราอยากจะเสียสละ อยากจะใช้ชีวิตแบบอุทิศตัวเอง ให้กับผู้อื่น ให้กับโลก แต่เราก็ขาดความตื่นเต้นเร้าใจ ความรู้สึกบางอย่างที่หดหู่ กัดกินใจเรา จนทำให้ความเป็นมนุษย์เข้มข้นในตัวเรา ดูจะจืดชืด สลายไปอย่างน่าเสียดาย เราอยากจะมีความคิดสร้างสรรค์ เราอยากจะใช้วันเวลาอันเงียบสงบของชีวิต เราอยากจะทำอะไรในแบบที่เคยคิด ฝึกฝนตัวเอง เอาชนะกับความคิดลบๆ หรือแม้แต่รู้สึกว่า เราคู่ควรที่จะเป็นอิสระจากความหงุดหงิด ไม่ติดยึดกับวัตถุธาตุเงินทอง ไม่ต้องทุ่มเทแรงกาย แรงใจ จากการทำงานอย่างตรากตรำ ทำงานหนัก เพื่อให้เรารู้สึกว่ามีคุณค่าหรือมีค่าตอบแทน จนดูเหมือนวิญญาณของเราสูญสิ้นอิสรภาพ เราต้องขายวิญญาณเพื่อให้เราอยู่รอดบนโลกใบนี้ ความรู้สึกทั้งหมด จะทำให้เราไม่ไว้เนื้อเชื่อใจตนเอง ไม่จินตนาการ ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ทรงคุณค่า งดงาม มีความหมาย เราแค่อยู่ในความใฝ่ฝัน และแรงปรารถนาที่ต้องการที่จะทำให้ตัวเองมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า ซึ่งในใจของเราบางครั้ง ก็มีอารมณ์ตรงข้าม หรือว่าสุดขั้วของอารมณ์ที่ก้าวร้าว มีคำสบถหยาบโลนที่อยู่ในใจผุดขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัว ทำให้ตนเองมีชีวิตอยู่อย่างมีคุณค่า ซึ่งในใจของเราบางครั้ง ก็มีอารมณ์ตรงข้าม หรือว่าสุดขั้วของอารมณ์ที่ก้าวร้าว มีคำสบถหยาบโลน ที่อยู่ในใจผุดขึ้น โดยที่เราไม่รู้ตัว จนทำให้จิตใจอันดีงามของเรา กลายเป็นจิตใจที่ถูกซ่อนไว้ จนหาไม่เจอ เพราะเราต่างเฝ้ารอที่จะค้นพบตัวเอง ค้นพบคุณค่าของเราอย่างไม่แสลงใจ กลายเป็นคนดีที่ต้องดิ้นรนมากเกินไป ขวนขวาย จนน่าสงสาร โหยหาการยอมรับ จนกลายเป็นคนขาดแคลน หรือวิ่งไล่ล่าหาความรัก หรือคุณค่าที่เราต้องการ จนเราสูญเสียความเป็นตัวเองไปอย่างน่าเสียดาย สิ่งเหล่านี้เป็นการกระทำของจิตใต้สำนึก ที่เราไม่รู้ตัว ทำให้เรารู้สึกถึงความยากจน แต่เป็นความยากจนที่ไม่ได้เป็นความยากจน เสื้อผ้าที่ขาดวิ่น แต่เป็นความยากจนจากจิตใจที่ขาดแคลน โหยหิว ขาดเขลา ขาดความรู้สึกอิ่มเอม หรือภูมิใจในตัวเอง ทั้งหมดนี้น่าจะเป็นภาพที่เราติดอยู่กับจิตใต้สำนึก อย่างไม่รู้ตัว ดูร้อนรนน่าสงสาร ดูเป็นชีวิตที่เราไม่รู้ แม้กระทั่งเรากำลังถูกหลอกจากการทำงานของชีวิต และจิตใต้สำนึกที่แสนมหัศจรรย์ เราอาจจะดูฉุนเฉียวง่าย ร้อนรน และเป็นคนที่ออกจะวู่วาม หลายครั้งเราอาจจะต้องรู้สึกว่า เราเกลียดตัวเองด้วยซ้ำไป และก็ไม่รู้ว่า เรากำลังลงโทษตัวเอง ทำร้ายตัวเอง ด้วยการกระทำในแบบที่เราพลั้งเผลอ ในแบบที่จิตใต้สำนึก subconsciousness กระทำกับตัวเองในรูปแบบของคำพูด หรือการกระทำโดยที่เราไม่รู้ตัว แม้เราอยากจะกระทำตัว อย่างจริงใจและเป็นคนดีในสายตาคนอื่น หรือเป็นฝ่ายถูกสำหรับชีวิตที่คู่ควร แต่เรากลับต้องต่อสู้กับชีวิตที่อยู่ท่ามกลางความเลวร้ายเสมอ ทั้งๆที่เราอยากให้ความงดงามปรากฏขึ้นในชีวิตของเรา แต่หลายครั้ง เราก็อ่อนล้า ตึงเครียด แล้วเราเองก็มีแนวโน้มที่จะทำตัวเป็นคนเลวร้ายที่มีจิตอกุศล เมื่อถูกกระตุ้นเร่งเร้าจากการตะโกนถากถาง จากการประชดประชัน จากการพูดจารุมเร้าทางอารมณ์ จากคนอื่น เราก็มักจะโต้ตอบด้วยการกระทำ หรือคำพูดที่รุนแรงกว่า เราไม่สามารถเก็บงำอารมณ์ ไม่สามารถหยุดการกระทำที่เผลอไปทำร้ายคนอื่นโดยไม่รู้ตัว แล้วก็กลับมาทำร้ายตัวเราเองในแบบที่ไม่สามารถจะควบคุม หรือว่ามีสติปัญญารู้ทันได้ คงเป็นเหตุผลสำคัญนี้เอง ที่ผมจะต้องมากล่าวถึงกระบวนการของ mindset จิตใต้สำนึก ซึ่งไม่ได้หมายถึงผมรังเกียจชีวิตที่ผ่านมา หรือคิดว่าชีวิตส่วนใหญ่เป็นชีวิตที่ดูเลวร้าย แต่เรากำลังพูดถึงความจริงของพวกเราที่กำลังถูกสะสมกันมา ที่ไม่แตกต่างกัน เราพยายามจะมีจิตกุศล ซึ่งเป็นความจริงใจ เป็นความพยายามที่จะคอยช่วยเหลือคนอื่น ในทางใดทางหนึ่ง เรารู้สึกว่าการเอื้อเฟื้อผู้อื่น คือสิ่งที่วิเศษที่สุด แต่เรากลับสะเทือนใจกับความเป็นรากฐาน กับความมีอยู่ของเรา เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไม เราจึงเหินห่างความรู้สึก ที่เป็นผู้ให้ เป็นนายของตัวเอง หรือเป็นจิตวิญญาณที่มีคุณค่าในแบบที่เราปรารถนา เพราะเราดิ้นรนอยู่กับการเอาตัวรอดเหมือนกัน ในขณะที่เราอยากเป็นคนดี เพราะเราอยากลบปมด้อย หรือจุดอ่อนของตัวเราเอง อยากจะให้ตัวเราเองเป็นที่รักของคนอื่น แต่เรา กลับกลายเป็นคนที่น่ารำคาญในบางครั้ง แม้กับคนใกล้ชิด เราก็ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ เราอยากจะให้เขารู้ว่า เรามีทัศนคติที่ดี มีความมุ่งมั่น มีความชื่นชม กับความเป็นคนดี แต่เราก็ยังทำไม่ได้ตลอดลอดฝั่ง จึงต้องเผชิญกับแบบฝึกหัด และความรู้สึกย่ำแย่ จนบางครั้ง เรารู้สึกว่าเรากลายเป็นคนที่เห็นแก่ตัว หรือคนใจร้อน โดยไม่ได้ตั้งใจ โดยไม่รู้ตัว เราพยายามมองข้อดีของตัวเอง แต่ในบางครั้ง เราก็มองข้อเสียของคนอื่น หรือด้านมืดของคนอื่นด้วย ความเผลอไผล ตัดสิน ดึงดูดคนชนิดนั้น เข้ามาสู่ชีวิตของเราโดยไม่รู้ตัว ทั้งหมดนี้เป็นความผิดปกติของการทำงานของจิตใต้สำนึก ทั้งนั้น เพราะเราไม่ได้มองเห็นด้านที่ดีของมนุษย์ หรือด้านที่ดีของเราเองอย่างแท้จริง เราไม่สามารถที่จะรู้สึกได้อย่างลึกซึ้ง จึงดึงดูดปมด้อยของเรา หรือความเป็นตัวตนในความคิดลบที่เกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึก โดยไม่รู้ตัว ผมเองก็ไม่ได้ต่างไปจากพวกเรา หลงไหลในวิธีการถ่ายทอดและเล่าเรื่องความจริงของชีวิตให้กับพวกเราทุกคน พยายามสรรหาการใช้ถ้อยคำและขัดเกลาการอธิบายคำพูด วิธีการที่จะเขียน หรือถ่ายทอดความจริงในประสบการณ์ชีวิต ให้พวกเราที่สนใจจะเรียนรู้ร่วมกัน ในที่สุดผมก็ค้นพบว่า ผมยังติดกับความรู้สึกหรือความคิดว่า เราต้องดูดี ต้องหาสิ่งที่มีความหมาย หรือคุณค่าให้กับตัวเราเอง เพื่อพิสูจน์ให้คนอื่นเห็นว่าเรามีคุณค่า ความจริง เราก็เป็นคนที่มีจุดอ่อน หรือปมด้อยในแบบของมนุษย์ ทั้งข้อดีและข้อเสีย สำหรับผม ถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะคนที่แสวงหาความสมบูรณ์แบบมากที่สุด ก็คือคนที่มีความทุกข์ทรมานกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ ซึ่งไม่ได้ต่างจากพวกเราเช่นเดียวกัน ความสมบูรณ์แบบคือการดิ้นรนเพื่อให้ได้ดั่งใจเท่านั้น แต่การใช้ชีวิตอย่างดีงาม คือการปฏิเสธความผิดพลาด หรือความบกพร่องในตัวเอง ทั้งคุณและผม เราอาจต้องเผชิญกับวิกฤตที่จะยอมรับความจริงว่ามีหลายครั้ง เราอาจจะผิดพลาด ล้มเหลว มีเรื่องที่จะต้องแก้ไข มีเรื่องที่จะต้องถูกตำหนิ หรือตรวจสอบไม่น้อยกว่าคนอื่นเช่นเดียวกัน ผมสนใจว่า ทำไม คนเราถึงล้มเหลว ทำไมชีวิตของเราจึงไม่เป็นไปอย่างที่เราปรารถนา ทำไม เราจึงคิดถึงข้อเสียของคนอื่น และไม่เคยมองเห็นข้อดีของใคร เรามีจิตใจที่ไม่สงบ มั่นคง พอที่จะเตือนตัวเองว่า เราจะต้องวิวัฒนาการหรือพัฒนาขึ้น เราไม่อยากเป็นคนขี้แพ้ เราไม่อยากถูกคนอื่นตำหนิ หรือไม่รู้สึกภูมิใจในตัวเอง วันนี้เรายอมรับว่าบางครั้งโชคชะตาเล่นตลกกับเรา หลายครั้งที่เรารู้สึกถึงความล้มเหลวอย่างน่าละอาย พูดอย่างไม่อ้อมค้อมก็คือ เรารู้สึกถึงชีวิตของเราที่มีความบกพร่อง ผิดพลาด อย่างไม่น่าให้อภัย เราก็อยากจะประสบความสำเร็จในแบบของคนที่พลิกโชคชะตาชีวิต ด้วยการค้นพบจิตวิญญาณที่กล้าหาญและเด็ดเดี่ยว ทำให้กลายเป็นความจริงมากกว่าคำพูด มากกว่าการแสดงบทละคร เพราะเราไม่ใช่นักแสดง แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายครั้ง เราก็แสดงละครได้อย่างแนบเนียน แต่ก็คงเป็นการแสดงละครที่ทำให้เราได้เป็นแค่นักแสดง นั่นเอง ด้วยรักจากหัวใจ อาจารย์สถิตธรรม เพ็ญสุข SUPER TUNER
ผมชอบพูดเสมอว่า ความใฝ่ฝันไม่มีวันหมดอายุ ไม่ได้หมายถึงว่าเรา ไม่ได้ลงมือทำ แต่มันหมายถึงว่าเราทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดลมหายใจ หรือลาลับจากโลกนี้ แต่สำหรับผมมันหมายถึงการพิชิตหัวใจตัวเอง ถ้าบอกว่าการไปพิชิตเอเวอเรสต์คือการพิชิตหัวใจตัวเอง ก็คงกล่าวไม่ผิดนักเพราะมันคือความรู้สึกเช่นนั้นจริงๆ ผมอยากให้พวกเราทุกคน ได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่เป็นการพิชิตหัวใจตัวเองที่จุดสูงสุดของโลกที่เอเวอเรสต์นั่นเองครับ